สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมลุงจ่า มาหารถไฟนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับวันนี้เวลา บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กัน นี่เลยครับ สามขบวนนะครับเดี๋ยววันนี้เรา จะมาถ่ายขบวนห้าสองนะครับรถด่วน ซึ่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นรถด่วนขบวนที่สิบสี่นะฮะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็ เป็นรถ ด่วนขบวนที่สิบนะครับ ก็ กำลัง ทำการติดเครื่องยนต์ เพื่อออกเวลาหกโมงเย็นนะครับก็ส่วน คันนี้ขบวนรถด่วนที่สิบสี่ก็ออกเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับห้าโมงเย็นตรงเลยนะครับ นี่รถอยู่รถบพหหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับ ของขบวนรถด่วนที่สิบสี่นะครับ วันนี้ รถด่วนขบวนห้าสองไม่มี ตู้รถบพหนะครับ จะเป็นตู้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นรถบชสสี่หกหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น รถนอนนะครับ ปรับอากาศ ชั้นที่หนึ่งครับบนอปหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับ รถด่วนขบวนที่สี่แม่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรถนอนปรับอากาศ ชั้นที่สองนะครับบนทป หนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะครับ ก็ทำการติดเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รถด่วนขบวนที่สิบสี่ก่อนนะครับ นี่จอดอยู่ในชานชาลาที่สามนะครับ เดี๋ยววันนี้รถด่วนห้าสองเดี๋ยวมีทีเด็ดครับ รู้สึกว่าแอดจะเห็นทีเด็ดนะครับ บรรยากาศ บริเวณสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ ก็ผู้โดยสารก็กำลังทยอยมานะครับ วันนี้รถด่วนสิบสี่ขบวนสิบสี่มีทั้งหมด สิบสามคันครับ นี่มีบชสพ่วงด้วยครับวันนี้ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะครับเป็นรถนั่งชั้นสาม แล้วก็นี่เลยครับเป็นรถบชทแปดเจ็ดนะครับ รถนั่งชั้นสองพัดลมนะครับ แล้ว เราเดินไปดู รถด่วนขบวนห้าสองให้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้โดยสารก็กำลังทยอยมาแล้วนะครับ อ๋อวันนี้รถด่วนขบวนห้าสอง มี ทั้งหมดสิบเอ็ดคันครับก็ตามด้วยบชสหนึ่งหนึ่งห้าเก้าครับ เดี๋ยวเราไปดูทีเด็ดตู้หน้ากันเลยนะครับเป็นรถนอน ในรถบชสหนึ่งหนึ่งสี่ห้าครับ ชั้นสาม อันนี้ชั้นสาม มีสองคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป พ่วงที่ลำปาง อีกตู้หนึ่งนะครับรถนั่งชั้นสาม นี่เป็นรถนั่งพัดลมนะครับบชทเจ็ดศูนย์ คันที่เจ็ดเอาละเดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดกันเลย นี่ครับเป็นรถนอนแดวูนะครับ โอ้ยนานๆจะมาทีนึงนะฮะ นี่ รถ นอนชั้นสองปรับอากาศนะครับ หมายเลขบนทปหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ครับ นี่ครับ รถนอนไดวูนะครับ นี่ก็จะเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นสองแบบรุ่นเก่านะครับ บนทปหนึ่งสองหนึ่งหกครับ อันนี้เป็นรถนอนชั้นสองปรับอากาศบนทปหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ครับ ก็รถนอนคัน สุดท้าย เป็นรถนอนชั้นสองปรับอากาศ เหมือนกันนะครับคันที่หนึ่ง หมายเลขนบทปหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดครับแล้วก็ วันนี้รถพนักงานก็เป็นนี่เลยครับ ชั้นสอง นอนพัดลมนะครับบนทหนึ่งศูนย์สี่แปดครับ ก็นี่ก็จะใช้เป็นรถสำหรับพนักงานนะครับ
โปรดทราบท่านสารวัตรยานีของท่านที่เดินทางกับขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด จากนครสวรรค์
เดี๋ยวก็ขบวนสี่ศูนย์เจ็ดก็
อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าสู่สถานีเชียงใหม่ในชานชาลาที่สองค่ะ
กำลัง จะเข้าสถานีรถไฟเชียงใหม่ครับ
Attention please. The local train number four one seven will arrive next platform number two.
นครสวรรค์เชียงใหม่ แล้วก็นี่นะครับ
Thank you.
รถบชสสี่หกหนึ่งก็จะบรรทุก นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าสิ่งของที่แบบ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ปกติด่วนห้าสองจะพ่วงรถบ บพหมาด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่มีนะครับ ก็รถด่วนขบวนที่สิบก็มีเจ้าพนักงานนะครับทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่กันที่ชานชาลาที่สองนะครับ เดี๋ยวขบวนสี่ศูนย์เจ็ดก็กำลังจะเข้าสถานีรถไฟเชียงใหม่ครับ ซึ่งก็รถด่วนขบวนที่สิบก็จอดอยู่ที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขบวน สี่ศูนย์เจ็ด นครสวรรค์เชียงใหม่ครับ ขบวนรถท้องถิ่นครับ ซึ่งจะเทียบเข้าในชานชาลาทางที่สองครับ
โปรดทราบท่านที่อยู่ชิดขอบชานชาลาที่สองโปรดถอยออกให้ห่างจากเส้นเหลืองขอบชานชาลาด้วยครับ อีกสักครู่ขบวนรถอิสระธรรมดาขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด จะเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สองครับขอบคุณครับ Attention please. Passenger please stand behind the safety line now the train will move to platform number two.
ซึ่งขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ก็กำลังจะเคลื่อนเข้าในชานชาลาที่สองครับ เป็นรถดีเซลรางนะครับ อันนี้มาสามคันนะครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองแปดครับ ก็หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองสองครับ
ที่ สี่ศูนย์เจ็ด ได้จอดเทียบปลายทางสถานีเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ สถานีเชียงใหม่ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางครับขอบคุณครับ Attention please. This is Chiang Mai Railway Station and welcome to Chiang Mai. Passenger please check your belongings before leaving the train. This is the Railway of Thailand. Appreciate your patronage and hope to serve you again. Thank you.
เที่ยวเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ขณะนี้ขบวนรถได้จอดเทียบในชานชาลาที่ สี่ ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นส หาที่นั่งบนขบวนรถได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ไม่มีตู้เสบียงจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มให้บริการ ท่านผู้โดยสารโปรดจัดเตรียมซื้ออาหารและเครื่องดื่มของท่าน นำขึ้นขบวนรถไว้รับประทานระหว่างการเดินทางด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Attention please. Passenger who would like to travel by the express train number fifty-two, departure time at three thirty p m. Please get on the train in platform number four. Today the train doesn't have restaurant or dining car on the train. Passenger please buy some food and refreshment before get on the train. Thank you.
ก็ขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด ก็กำลังออกจากชานชาลาที่สองเพื่อไปจอดไว้ฝั่งนั้นนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับเป็นรถดีเซลรางนั่งชั้นสามนะครับ กสขหนึ่งสองสองสองนะครับก็จะถอยเข้ามาไว้ในชานชาลาที่หกนะครับ สำหรับขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ก็จะถอยเข้าไปที่โรงเก็บรถนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบ ตรวจเช็ค นะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นหัวรถจักร hitachi นะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ทำขบวนรถด่วน ห้าสอง ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ หัวรถจักร hitachi ก็ติดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จะ ทำการ มาต่อกับ ตู้โดยสารรถด่วน ห้าสอง ครับ ควันขาวมาเลยนะครับ เป็นหมายเลข hitachi หมายเลข สี่ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เครื่องแบบกระหึ่มเลยครับ ก็เป็นมาแล้วนะครับหัวรถจักร hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เราอยู่กับพี่แอดมินด้วยนะครับ เจอกันนะครับ มาต่อ ทำขบวน ห้าสอง ครับ hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ทำการต่อขอพ่วงกันนะครับ สีงดงามมากเลยนะฮะหัวจักร hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์ ก็ขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ก็ทำการถอยกลับมาเก็บไว้ที่ชานชาลาที่หกนะครับ ก็รอเวลาออกนะครับ รถด่วนขบวนห้าสอง ออกจากเชียงใหม่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ เสียงกระหึ่มเลยนะครับ ก็ เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ก็เป็นเสียงหวีดของ หัวรถจักร hitachi เป็นเสียงเอกลักษณ์ ของหัวนี้เลยนะครับ นี่ก็พนักงานก็ ขนของสัมภาระ ขึ้นไว้บนรถนะครับ อันนี้หมายเลขนี้ก็จะเป็นหมายเป็นเครื่องนะครับ hitachi ก็จะมีสองเครื่องนะครับ เครื่องที่หนึ่งกับเครื่องที่สอง ก็ขบวน สี่ศูนย์เจ็ด ก็เอามาเก็บไว้ในชานชาลาที่หกครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟหัวรถจักร hitachi นะครับ ก็ซึ่งขบวน ห้าสอง ก็เป็นขบวนที่สามนะครับ ที่เข้ากรุงเทพขบวนแรกก็เป็นขบวนที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ เชียงใหม่กรุงเทพขบวนที่สองก็ รถด่วนนั่งปรับอากาศดีเซลรางขบวนที่แปดนะครับก็ ขบวนที่สามเนี่ยครับเป็นรถด่วนห้าสิบสองขบวนที่สี่ก็จะเป็นรถ ด่วนขบวนที่สิบสี่นะครับก็ขบวนสุดท้ายก็นี่เลยขบวนที่สิบนะครับ หรือว่าสายเหนือเนี่ย มีรถ เข้ากรุงเทพ กันถึงห้าขบวนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามารอชม ขบวนห้าสิบสองออกจากสถานีเชียงใหม่กันครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินเอาห่วง มาให้แล้วนะครับ สำหรับขบวนห้าสอง ใกล้จะได้เวลาออกจากสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วครับ
ปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าสองเที่ยวเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจอดเทียบในชานชาลาที่จากสถานีเชียงใหม่
ก็ขบวนรถด่วนห้าสองก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปหาที่นั่งบนขบวนรถได้แล้วครับขอบคุณครับ Attention please. The express train service to will depart in a minute. Passenger who would like to travel by this train, please cannot remain in platform number two. Thank you.
ก็ รถด่วนขบวนห้าสองก็ใกล้จะได้เวลาออกจากสถานีเชียงใหม่แล้วครับ ก็เป็นการให้สัญญาณไฟแล้วนะครับ ก็ขบวนห้าสองก็ออกจากสถานีรถไฟเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เวลาออกแล้ว
จากสถานีเขียวจากสถานีเชียงใหม่ สถานีเชียงใหม่ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟแห่งประเทศไทยครับขอบคุณครับ
เนี่ยเปิดไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ก็ เคลื่อนออกจากสถานีเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็ตู้ รถนอนชั้นสองครับเป็นรถนอนเดวู นี่เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะนำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันครับก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ